だいぶ良くなったよ。ありがとう。こイノシシ仕方ないから追いかけて、すごく寒くてね。逃げようと思ったら、
巨大な。
以前その噂を聞いた。
危なそう。美味しい食材のや、これだよ。
กวยกดเลย
落ち試してみないとわからないでしょ。さあ、早く出発しよう。また一人で行っ
ไลฟ์ช่วงไหนถึงช่วงไหนบ้างครับผมไลฟ์ทั้งวันครับไลฟ์ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยผมไลฟ์สดตั้งแต่เช้าเลยครับ
俺のことは気にする。
ไลฟ์ตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงคืน ทุกวันถึงตีหนึ่งตีสองด้วยบางทีอ่ะ ผมไลฟ์ดึก ไลฟ์ตั้งแต่เช้าถึงดึกเลยครับก็คือพอลงไลฟ์ปุ๊บก็ไปนอนพอตื่นมาก็ไลฟ์ต่อก็ประมาณนั้นครับ
偵察機士、目標発見。
อันนี้เป็นคลิปไกด์ สอนเล่นนะครับสอนเล่นก็คือแบบสอนเล่นแล้วก็เล่นให้ดูด้วยนะฮะ ก็คือบอกเลยว่าเวลไหนช่วงไหนทำ quest ยังไงอะไรยังไงบ้างทำให้ดูเลยเล่นให้ดูเลยครับ
おい、そんな急いで走るなよ。遺跡の中は危ないぞ。食材の鮮度は待ってくれないから。風と共に去れ。風神。はっ、どいてどいて。意外と強いな。あちこちで食材を集められたのは勢いだけじゃなかったんだな。うさぎ伯爵、出撃。雨のような矢を。と、はっ、やっ、はっ。
こいつはどうだ？
料理の時間だよ。
すまんすまん。
はっ。
ทำคลิปไกด์เฉยๆใช่ไหมครับ ตอนแรกผมนึกว่าพี่เริ่มเล่นใหม่ยาวๆ จะเรียกว่าเริ่มเล่นใหม่ยาวๆก็ได้ครับ จะเรียกว่าเป็นคลิปไกด์ก็ได้ครับ ก็คือเล่นใหม่เล่นให้ดู แล้วก็ให้เล่นตามได้ประมาณนั้นครับ ก็คือทำคลิปประมาณสักสิบนาที คือเริ่มเล่นใหม่ให้ดูยาวๆตั้งแต่ตั้งแต่แรกเลยครับ เล่นแบบว่าเป็น ไอ ดี เริ่มต้นแบบไม่มีตัวอะไรเลย แล้วเล่นตามได้อะไรอย่างเงี้ยฮะแบบคนเล่นไม่เป็นก็เล่นตามได้ ไม่ต้องใช้ความรู้เยอะ ไม่ต้องมีความรู้ฮะ คือเล่นตามพี่อะเล่นได้เลยอะไรประมาณนั้นนะครับ นึกออกไหมเออแบบเล่นตามเลยอะไม่ต้องรู้ ไม่ต้องรู้เลยครับ แบบไม่ไม่ต้องมีความรู้
熱々でしょ。
เล่นตามพี่ก็พอ นึกออกปะ <laughs> มึงเล่นตามกูก็พอ มึงเล่นตามกูมาเลย pattern มึงเล่นตามนี้ อืม มึงทำ quest มึงเวลเท่านี้ มึงทำทำ quest นี้อะไรประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้นเลย พอมึงเวลเท่านี้ปุ๊บ มึงทำ quest นี้นะ เออ พอมึงทำพอมึงทำ quest นี้เสร็จปุ๊บ มาทำอันนี้ต่อนะ พอมึงเวลเท่านี้ปุ๊บ มึงต้องเก็บอันนี้นะ อะไรประมาณนั้นอ่ะ เออแบบไม่ไม่ไม่ต้องมีความรู้อะครับ
もう逃げ道はないよ。
<laughs> ไม่ต้องมีความรู้ แค่เล่นตามก็พอ นึกออกปะ
風神。
เล่นตามก็พอ ไม่ต้องมีความรู้
おとなしくしやがれ。
อืม เข้าใจอารมณ์ใช่ไหมไม่ต้องมีความรู้ เล่นตามก็พอแล้ว จบ แค่เล่นตามพา เออ พี่ก็จะบอกทริคแนะนำให้ว่า เอ้ยควรจะทำอะไรยังไงแบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
前を見てみろよ。何かが落ちてきてるぞ。ぶつかったら痛そうだな。気をつけろよ。頼んだわよ。料理の時間だよ。
逃がさないわよ。
風神。はっ。師匠の技を食らいなさい。うん？あ、きっとあれだよね。おお、でっかい。ラッキー。珍しい食材待っててね。うわ、食材が攻撃してきた。まずは相手をおとなしくさせよう。
เป็นไงบ้างครับ
給湯
บอสเคลียร์ยากไหม
中、給湯中、
<laughs>
給湯中。
เป็นไงบ้างบอสเคลียร์ยากวะ
あなたが真面目すぎるんだ。
ไม่ยากเลยใช่ปะ
あっちこ
<laughs>
この模様、うーん、
บอสเคลียร์ยากไหมฮะ
どこかで見たことあるような。
<coughs> แต่ละคนตอนแรกแรกเคลียร์ยากไหมครับ
どこだったかな。
ถามหน่อย
あ、この模様。うん、ええー、
ผมกด skill ulti
そんなありえ、このイノシシ給湯
แล้วบอสตายเลย
絶滅、
กด ulti แบบครบทุกตัวอะไรเงี้ย
うん、気をつけて。
เปลี่ยนตัวกด ulti ทุกตัว แล้วบอสก็ตายเลย เวลสิบห้าด้วย <laughs> สิบห้าแล้ว โอเค ตอนนี้ผมเวลสิบห้านะฮะ เออ แล้วคือเมื่อกี้นี้มองทันป่ะ เมื่อกี้มองทันป่ะ คือผมกด ulti ทุกตัวนะ คือเริ่มต้นมาปุ๊บกด skill ulti ลิซ่า กด ulti เคย่า กด ulti เอมเบอร์ กด ulti ตัวนักเดินทาง กด ulti ทุกตัวนะฮะ <laughs> เมื่อกี้ที่เห็นนี่ที่ที่ที่เห็นนี่คือแบบผมกด ulti แบบทุกตัวเลยนะ เออแบบกด ulti ทุกตัวเลย warp กลับหมู่บ้านครับ เราฟาร์มของเรียบร้อยละ warp กลับหมู่บ้านไปทำ quest ของอ่าเซียงหลิงต่อ ตอนนี้เราเวลสิบห้าแล้วนะฮะ <coughs> เวลไวมากสิบห้าแล้ว
ここって。そうだと何度も言い、そんなわけない。そい、変だな。
มิกกี้ไปดูช่อง YouTube ที่พี่พี่สีว่าไอเทียไอ
なんかわかったのか？
playlist มันขึ้นไหม
ええー、そ、そんなこと。
playlist ไอคลิปไกด์พี่อะ
ใช่
けど、
でも。
お前さん、名前は？お、何歳だい？
つまり、ひーひー、こんな、かな、そうだ。
あ、ついてき。
ให้ลงไปเก็บชีวิตได้ค่ะ
หืม
ลงไปเก็บ
หืม ช่องพี่มันจะมี
ลงไป
playlist คลิปไอซีรีส์เล่น
私たちは食材の準備ができたけど。
Genshin อยู่อะ
もちろん準備できたわ。あとジークフレアには。
では、ブロックとは。
うん、よろしく。旅人、オイラたちももちろん。いつの間にか助手に、ま。
โอเคลานประลองฮะ มา เรามาประลองทำอาหารกัน
まずは、あ、お花の大根を
ไปล้างหัวไชเท้าครับ
水辺で大根をきれいにしよう。
ภารกิจแรกของเราในการช่วยซิงหลิงก็คือการล้างหัวไชเท้า ล้างก่อนเลยฮะ
Genshin impact มือใหม่หัดเล่น
เจอล้างล้าง ล้างหัวไชเท้าก็เจอสลามก่อนเลย
料理対決の場所からこんな近くに出るなんて。
มา เห็น playlist ของ
邪魔に入られ
นี่พี่อัดไปด้วยลงไปด้วยใช่ไหม
อันใหม่เปล่า
倒しておこうぜ。
อ๋อ เอ่อ มีทั้งหมดสิบสามคลิปอะ เห็นปะ
うーん、うわ、
เห็นเห็น
playlist
鍋の火を止めて。でも水はダメだよ。料理に
เออนั่นแหละ
สามคลิปค่ะตอนนี้
ช่วยเหลือซิงหลิงต่อ ควบคุมไฟ ปรับแรงไฟ ปรับแรงไฟ ปรับแรงไฟ
な、なんとか火力を抑えられたね。あれ、そうだ。うーん、そうだな。一番
คลิปเมื่อกี้แค่เจ็ดนาทีเองเหรอ
มาตูม อ่า ใช่ คลิปบางคลิปก็ไม่ถึงสิบนาที เอ่อ พี่ทำคลิปไกด์ตัวละครไหมครับ อ๋อ เดี๋ยวจะทำครับ เดี๋ยวจะทำ แต่ว่าพี่ขอทำคลิปไกด์แนวทางการเล่นก่อนแล้วกันว่า เอ่อ ไอ ดี เล่นยังไง อ่า ควรทำ quest ไหน เวลเท่านี้ควรทำเท่าไหร่ อะไรยังไงบ้าง ทำเป็นซีรีส์เล่นตั้งแต่แบบเริ่มต้น
メインディッシュの方も
นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดทำเสร็จแล้วว่างๆจะทำคลิปไกด์ตัวละครให้ครับ
だけど、何か、そう。
ในช่อง YouTube พี่มีคลิปไกด์อยู่ครับ ไกด์ตัวละครอะไรเงี้ยมีอยู่ครับ
これで完成にしたらどうしよう。何か風味を、
นะตอน
うん。
สี่ตัวเนี่ย
できる。空を飛ぶやつ。本当に大丈夫。うわ。
หาวัตถุดิบง่ายๆ <coughs> วัตถุดิบให้เด็กหลิง
お疲れ。何か。
วัตถุดิบ อ่ะ ใส่ผีเสื้อแล้วกัน อืม
本当に絶対大丈夫。他にも手
ใส่ผีเสื้อลงไป
シャンリーのメインディッシュはそろそろ
<laughs> ใส่ผีเสื้อลงไป
完成しそうだから見に行こうぜ。あ、そうだ。え、大丈夫。じゃあ必要な食、これ、うん。こんなも料理は技術よ。あなたたちがここまで、そんなあなたたちならき、うん。じ、さあ、じゅ。
โอเค ทำอาหารฮะ เจ็ดพาเซล มา ได้สูตรอาหารมาละ เอามาทำเจ็ดพาเซลกัน โอเค ได้เจ็ดพาเซลมาแล้วครับ เจ็ดพาเซล
これで全部。
เรียบร้อย ชื่อช่องอะไรครับ ผมเพิ่งมาใหม่ อ๋อ ช่องน้องแมวเล่นเกมครับ นี่ฮะ ช่องนี้
やったー、勝ったよ。
น้องแมว
やっぱり。
うん。